แต่ขนเขานิ่มมากจริงๆเนาะ นิ่มมากๆเลยขนนะ
โอ้โหเนี่ยผมจะเอาไปทำต่อผมมันจะไม่ออก
ข้างหลัง Wangnamkiew เคปาก้ารีสอร์ทเขาใหญ่ So beautiful view. Many people Thailand relaxing Wangnamkiew Very happy. Black sheep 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 แปลว่าแพะแกะ ฮะอุ้ยนี่ก็สวยเธอนั่งเด็
เสย
เออนั่งสวยสวย
จับมันดูสิ
อันนี้
ขนมันเยอะกว่าไอตัวที่ตรงนั้นใช่ไหม
อ่าใช่ขนมันเยอะ
อ๋อนี่ไงทางไป
เออห้องน้ำ ใช่ ก็นั่นไงห้องน้ำ
เดี๋ยวไป จะถ่ายอีกไหม
พอแล้วเธอเอาเปล่าล่ะ ไม่เธอเอานี่ก็ได้ยืนนี่ก็ได้เธอ
เฮ้ยแต่ฟ้าสวยดี
อ่า
ถ่ายไปแล้วฟ้าสวย
ไปยืนตรงนู้นไม่ว่ากัน
เดี๋ยวชัดลง
แรงหน่อยเนาะ โอ้ลมแรงมากเลย Windy storm นี่ ที่รักที่รักที่รักเร็วๆที่รัก ไปยืนแล้ว ก็ต้องมีหาล่อเขาก็ถึงจะนั่น อืมไปแล้ว เขากินจนท้องกลางแล้ว <laughs> ใช่ไหม พอคนมาเยี่ยมขนาดนี้ แต่นี่ก็สวยเลยนะวิวทิทัศน์สวยอยู่ เจมงใช่ไหมชื่อเจมงเนาะ เจมงวังน้ำเขียว
เคมง
เคมง เคมงวังน้ำเขียว Thailand Beautiful Plan Location มันอยู่ในเขตนครราชสีมาเนาะ นครราชสีมา province So beautiful plan. เอาภาพอีกไหม มาแล้วเธอ เธอมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
ใครก็ได้ถ่ายรูปให้สิ
ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไหมตรงแพยืนอ่ะ ไป
บอกให้ถ่ายรูปให้ก็
จะเร็วๆมาวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเร็วเร็ว อ่า
ถ่ายแบบ
หืม ถ่ายแบบหน้านะ
ถ่ายแบบ
ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
แล้วถ่ายภาพเดี๋ยวก็ได้ แต่คนเยอะ
อย่าเอาติดคนไป ถ่ายภาพไหม
ถ่ายภาพกดถ่ายภาพเลย อ๋อไม่น่าพวกวัยรุ่นมาถ่ายแถวนี้นี่เอง เธอไปยืนตรงนั้น จะได้ถ่าย
ถ่ายเอาใกล้ๆ
ใช่
ใกล้ๆเอา
<laughs> กลัวเกลือ มันรู้มันเดินตามอย่างเดียว